ขอให้พวกเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสถานการณ์จากนี้ต่อไปเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องปฏิบัติตามมาตรการในเรื่องของการดูแลการป้องกันเรื่องโรคระบาดโดยเฉพาะเรามีประสบการณ์มาแล้วถ้าพวกเราหันหน้ามาร่วมกันแล้วก็ช่วยซึ่งกันและกันเนี่ยจะทำให้คนไทยเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันก็คือถ้าเรามีสติและเรามีระบบการป้องกันที่ดีเรามีวิธีการช่วยกันดูแลเมื่อพบผู้ป่วยจะต้องแยกผู้ป่วยนะให้ชัดเจนแล้วก็เข้าไปดูแลจากนี้ต่อไปไม่ว่าปริมาณของผู้ตรวจเชื้อโควิดจะมากขึ้นอย่างไรก็ตามถ้าเราเน้นในเรื่องของมาตรการที่เข้มข้นเนี่ยพวกเราก็จะช่วยลดในเรื่องของการแพร่กระจายทำให้ประเทศของเราก้าวเข้าสู่สภาวะปกติในไม่ช้านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ